ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมปี 2565 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรเป็นมหาอุดนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ก็ย่อมจะส่งเสริมให้เจ้าชะตา คุณมีเกณฑ์จะได้พบกับความสุขความเจริญ การมีเครดิตชื่อเสียงที่ดีด้วยนะคะ มีทั้งความสำเร็จความก้าวหน้า หลายคนคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณอยากได้อยากมี และถ้าหากคุณรู้สึกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ชีวิตของคุณยังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็ถือว่าคุณยังมีโอกาสจะได้รับความสำเร็จอยู่ในเดือนนี้นะคะ หลังวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็จะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการงาน ก็ถือว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณจะมีงานเข้ามาให้ต้องทำเยอะมาก ส่วนดาวพุธดาวพระราหูจะยังโคจรอยู่ในราศีเมษไปตลอดทั้งเดือนนี้ก็จะส่งผลดี ส่งผลให้คุณมีโอกาสทางการเงิน และคุณเองนะคะก็ยังมีดาวพฤหัสดาวพระเกตุแล้วก็ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นภพมรณะของคุณ มรณะก็แปลอีกความหมายนะคะ ในด้านที่ไม่ดี เมื่อดาวมาสถิตอยู่ในภพเสียคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วย พอหลังวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในมรณะเช่นกัน ก็ต้องระวังนะคะ ลูกหลานอาจจะเกิดเจ็บป่วยได้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์จะเสียชื่อเสียง อาจจะมีคนเอาเราไปพูดถึงในทางที่ไม่ดีก็ได้ ส่วนดาวศุกร์นะคะที่จะโคจรขึ้นไปเป็นมหาอุดในราศีมีน ช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนั้น ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ก็ถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้น หรือว่าอาจจะได้เจอสังคมเพื่อนฝูงบ่อยขึ้นด้วยนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่คุณทำงานเกี่ยวกับพวกต่างประเทศ หรือว่างานออนไลน์ช่วงนี้ก็ถือว่าดวงค่อนข้างดีนะคะ ดวงดาวจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำดาวไปตกอยู่ในมรณะก็หมายถึง คุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงาน อาจจะต้องไปเคลียร์งานเก่าๆเพื่อเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ คุณก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายงานเปลี่ยนการในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีดาวหลายดวงตกอยู่ในมรณะ แต่ดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่มีพลัง มีความเข้มแข็งนะคะ ดาวการเงินก็ยังโคจรอยู่ในเรือนสุภะ ดังนั้นก็ถือว่าดวงชะตาในเดือนนี้ คุณก็ยังมีความก้าวหน้าความสำเร็จเป็นอย่างดี มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ จะไปโคจรอยู่ในมรณะช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม คุณอาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับงานมากสักหน่อยนะคะ หลายคนคุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้น ดวงดาวจะส่งเสริมงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ งานขายของเก่าหรือว่างานต่างประเทศ ถือว่างานพวกนี้ของคุณจะเป็นไปได้ด้วยดีหรือถ้าคุณจะหยิบงานเก่าแล้วมาปัดฝุ่นทำใหม่ คุณจะทำงานนั้นได้ดีขึ้นนะคะ มรณะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง หลายคนก็อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่จะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานก็ได้ หลังวันที่ 25 พฤษภาคมไปนะคะ ดาวการงานจะย้ายเข้าสู่ภพสุภะ ถือว่าความหนักความเหนื่อยจะเริ่มเบาบางลง มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วอยู่ในภพสุภะ บอกได้เลยว่าดวงการเงินค่อนข้างโดดเด่น ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้กอบโกยนะคะ ค้าขายดีมีกำไร ช่วงนี้จะหาเงินได้ง่ายนะคะ หาเงินได้เยอะ เพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นทั้งดาวโชคลาภดาวการเงินของคุณ ยังโคจรอยู่ในภพที่ดี โคจรอยู่ในสุภะซึ่งเป็นภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จนะคะ และดาวการเงินก็ยังกุมกับดาวประจำตัวของคุณ ยังไงเดือนนี้หาเงินได้เยอะอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยรวมไปถึงใครก็ตามที่กำลังรอฟังผลอะไรบางอย่างอยู่ ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเช่นกัน มาดูในด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้ ดาวอังคารเข้ามาโคจรอยู่ในเรือนคู่ครอง บางทีคนรักช่วงนี้ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ทำให้บางทีก็อาจจะมีปากเสียงกันบ้าง แต่หลังวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารจะย้ายออกแล้วนะคะ ความรักก็จะดีมากขึ้นแต่คนโสดก็ต้องอดทนรอก่อนนะคะ รอให้ดาวศุกร์ย้ายออกจากมรณะก่อนในช่วงปลายเดือน ส่วนคนมีคู่แล้วเดือนนี้ แฟนคุณก็อาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของงาน บางทีไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมากนักนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ